สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับมาที่วัดป่าคำชนครับกับพอดีครับมาเจอกับเจจินดาอยู่นี่ครับ เพิ่นก็ บอกว่าเพิ่นมีแนวทางฝาก เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับจังใดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาฟังว่าเจจินดาเพิ่นได้ตัวใดสำหรับวันนี้ครับ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
ไอ้หรอวะค่ะพี่น้อง
ใช่แล้ว
ค่ะ
มื้อนี้สีแดงนะคะ แดงทั้งทั้งนอกแดงทั้งทั้งในเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเปิดทรัพย์เปิดโชคค่ะพี่น้องแดงไปเบิดค่ะ
ค่ะ
วันอาทิตย์ด้วย ใช่ไหม
วันอาทิตย์ค่ะสีแดงเราต้องเอารางวัลที่หนึ่งกับปูให้ได้ค่ะหกโต หกโตต้องถือด้วยนะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ที่คุณถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะคนว่า
จ้า
อืม
เอา เอฟ ซี เพิ่นถามมาเจ๊จินดาเพิ่นได้เลขวิ่งตัวใด
อ๋อเลขวิ่งมาค่ะ
จ้า
เลขวิ่งของนางมาค่ะ จดนะคะเด้อคนนะ แม่คือแพงคือมาแล้วบัดนี้
จดความ เอาอย่าเพิ่มให้จดเราให้ฟังก่อนนะคะว่าได้มาจังไดตัวเลข
อันจังสี่เนาะค่ะเนาะคือตัวเลขหันมือมือวันโกนของ สีออกพรรษาเนี่ยเนาะค่ะบวงสรวงอยู่ในบ้านเนาะกับบ่ได้เชิญแอดทั้งหลายไปเนาะค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่บ้านเพิ่นบอกว่าย่านโควิดค่ะไม่ฉะนั้นก็สิได้เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ค่ะ
บวงสรวงเปิดโชคเปิดทรัพย์เพราะว่าปู่ย่าเพิ่นล่าสินมา หาบ เงินล้านมาหาลูกหาหลานก็เลยบวงสรวงต้อนรับเพิ่นรับโชครับทรัพย์ค่ะ ในเลขตัวนั้นหันได้เลขทูปหันคือสองสองหกค่ะ
อืม
จ้า
สองสองหก
จ้าสองสองหกค่ะ อยู่ในโทรศัพท์นี่ค่ะ กับ นี่เนาะค่ะเนาะ เลขทูบเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะสองสองหกค่ะพี่น้อง
สองสองหก
จ้า
เลขธูปจุดอยู่บ้านนั้นบ่ครับ
จุดอยู่บ้านค่ะมือบวงสรวงค่ะ
สองสองเก้า สองสองหก
บ้านนี้มีผู้ถามมาอีกนี่ครับนี่
มือวันโกน ว่า
ว่าจะ งวดนี้จะไปโดดหยังครับ
อะไรเด้อ
งวดงวดนี้เจ้าสิรุ่นเจ้าสิเฮ็ดหยัง
จะเจ้าสีเฮ็ดหยังรุ่นหวย
อุ้ย
รุ่นหวย
หัวใจคือสิเต้นแท้เนาะ
เจ้าสิเจ้าว่านแหเป็นบ่
ว่านแหบ่เป็นพี่น้อง
นี่เจ้าสิสอดแยง
ซอนเนียง โอ้ยเฮ็ดได้เบิดค่ะพี่น้องคันแม่นถือเก็ดได้เบิด เอฟ ซี สั่งมาเลยค่ะบ่โดดแต่ต้นไม้ยันค่ะ
อยาก <laughs> อยากให้เจ๊จินดาเฮ็ดหยังก็บอกมาโลด
บอกมาเลยค่ะ บัดนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้มือวันพระเนาะค่ะ จูดสองมือว่ามันสิได้คือกันบ่ค่ะพี่น้อง บัดนี้มือวันพระเนี่ยจูดได้อันสามสามหกค่ะ วันพระออกพรรษาค่ะ อันนี้คือจุดธูปอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แต่แต่พ่อ แต่พอจุดประทัดรับ
อืม
รับโศก
จ้า
ประทัดน่ะมันเบิดละพี่น้อง บัดนี้เด็กน้อยน่ะเกิดวันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบห้ามันเลยเข้าไป เข้าไปแล้วประทัดหันไม่อ้อมโตอีโยเกิดกับอันอีน้องบุม
อืม
มีสองหาสองหกอะไรพี่น้องมาแข้งค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้มัก
อืม จ้า
เอาเลขทูบตัวไหนก็จ้าเจ๊
มีมีเลขทูบสองสองหกค่ะ
สองสองหก
ค่ะ
สองสองหก
จ้าแล้วก็จูดจูดมือบวงสรวงนะคะเนาะ
จุด
แล้วก็
ค่ะ
มือมือออกพรรษาในจุดได้สามสามหกค่ะ
สามสามหก
จ้า อันนี้คือคือเลขบวงสรวงอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เป็นเลขทูบทั้งสอง
จ้าแต่ว่าประทัดใหม่เด็กน้อยสองคนอีโยเกิร์ตกับน้องบุมอะค่ะ
สองเมื่อ จ้า
มันเกิดวันที่เศร้าหากับเศร้าหกก็เริ่มซื้อผ้ากันซื้อไปแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้สองห้าสองหก
จ้า
สองห้าสองหกนะ
จ้า พากันซื้อไปแล้วค่ะ ก็มาตรงกับอันยาเพิ่นลงผู้นี้เนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นสิเลื่อยลงนั่นแหละค่ะ
บ่
อืม
ยาเพิ่นลง มองงานคลิประทึกนะคะพี่น้องเนาะ
บ่
คลิประทึกยาเพิ่นลงอันแม่นางนี่เพิ่นมาจากหนองหานผู้เพิ่นจ้า
บ่
แมนเพิ่นก็เลยสิเลื่อยลงน้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นเลยมาเอามาเปิดโซกเปิดซาบให้กระเขียนสองหาตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ไม่
อืม
อืม
ฉะนั้นเฮาบ่มีพลาดเนาะค่ะลูกหลานปู่ย่าเฮาต้องได้ทรัพย์เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะมาเฮ็ดมาสร้างน้ำกันเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะค่ะ
ก็เลยได้ตรงกันกับเลขเจ๊
ได้ได้ตรงกันกับเลข
เจ๊กินดาเนาะ
แมนเพิ่นเขียนให้สองหาตัวเดียว จ้ะ
รู้ได้เลขตรงกัน
เล่าแล้วตัวใดเจ้ามักที่สุดตัวเด่นตัวเน้นเจ้า
ซื้อสองตัวเลยค่ะ
สองห้าสองหกเลย
แมนซื้อแล้ว
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ฝันดีค่ะพี่น้อง ฝันว่าได้เกี่ยวเขาเหลืองเต็มธงมีพี่หมอนไปตำบักหู
โอ้
<laughs> ในธงนะ
ได้ตัวเลขมาแล้วแมันบ่ค่ะ
จ้ะ จ้าซื้อไว้แล้วค่ะพี่น้อง จ้ะ นั่นล่ะแต่มากเลขเลขวิ่งเลขวิ่งนี่หันมีสองกับห้า สำนัน
เลขวิ่งวิ่งสองกับวิ่งห้าเนาะ
แม่น จ้า ได้สำนันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มาตรงโดนใจไปเบิดทุกสิ่งทุกทางเนาะค่ะบัดนี้หันเพิ่นกับบ่เคยมาวัดป่าคำส้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นมาฮอดแล้ว
เอาเพิ่นมาครั้งแรกบ่ค่ะ
เพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นมาแล้วเพิ่นขาอ่อนแล้วเพิ่นเลื่อยลงสิมองคลิประทึกนะคะ
อ๋อ
ก็เลยอันอยู่ในคลิปบุญพลาเนาะค่ะก็กับสอพาโศกเนาะค่ะมื้อเช้านี้เพิ่นมาทันเหตุการณ์พอดี
อืม
แม่นเพิ่นเลื่อยลงเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยเจจินดาก็เลยอันกะสิบ่เสียโอกาสค่ะก็ต้องถามรหัสทรัพย์เพิ่นก่อน <laughs>
<laughs>
แม่น
จ้ะ
บ่เสียโอกาสค่ะย่าก็สิพาเพิ่นลงน้ำเนาะค่ะก็บ่ให้เพิ่นลงกระดันทางเพิ่นไว้เนาะค่ะ แม่นก็บ่เสียโอกาสมาฉะนั้นทางย่าเพิ่นขึ้นเพิ่นลงเพิ่นบอกว่าจังซั่นย่าก็ได้เอาทรัพย์มาให้เฮาคือสองหาเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
สองห้าเน้นเน้น
แม่นค่ะ เพิ่นบอกว่างวดบางยากับมีคนถือสามแปดเขากับบ่มาเฮ็ดมาสร้างน้ำถือหน่อยก็มาเฮ็ดมาสร้างน้อยแล้วว่าจังซี่เพิ่นว่าเพิ่นเลยให้เพิ่นเสียใจเพิ่นว่าก็บ่บ่ต้องให้ดอกยาเดี๋ยวเพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างตอนนี้หันลูกหลานอันนี้ศีลหลายก็บอกยาไปจังซั่นยุคโควิดยา บอกเพิ่นจังซั่นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นถืองวดนี้นะเพิ่นจะมาเฮ็ดมาสร้างน้ำยาแน่นอนค่ะงวดบางยาเพิ่นเอาไปใส่หนี้เพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะมนุษย์สานังนี่เป็นหนี้เป็นศีลหลาย
ค่ะแม่นค่ะ
ก็เลยบอกยาจังสั้นงวดนี้เพิ่นก็เลยมาตรงใจเนาะค่ะเนาะ
เอาข่อยว่าท่านเขียนเลขวิ่งเจ้า
ใส่เลขเลข
จ้ะ
วิ่ง
ที่ยามาประทับร่างคุณหน้านั้น
วิ่งหยังก่อน
สองหา
สองหาตัวเดียว
สองห้า
แม่นโตเดียวเลย
เล่าเขียนให้เลยบอกครับ
เพิ่นเขียนให้เลยอยู่กับอันสอพระสอพระโศก
อืมครับ
อืม
จ้ะ
วิ่งหยังก่อนเจ๊
วิ่งหากับสอง
วิ่งบนข้างล่าง
ฮะ
แยกบ่บนล่าง
บออันวิ่งน้ำกันเลยค่ะ
บนล่างเลยเนาะ
แมน
วิ่ง บนล่าง
จ้ะ
สองหาเด้อครับพี่น้องเขียนไว้เด้อครับ ตามคำบอกที่เก้กินดาเว้าเด้อครับเด้อ
ห้า กับสองละ
เพราะว่าเพิ่นสิเลื่อยลงน้ำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นสิเลื่อยลงน้ำกับมาตรงกันกับเอ่อเลขที่อยู่บ้านเนาะค่ะนี่ค่ะเพิ่นเพิ่นให้เน้นตัวนี้เลย เพิ่นบอกว่า งวดนี้นะคันผู้ใดถือน้ำก็เอามาสร้างซอยศาลาพระอาจารย์เนี่ยเด้อเพิ่น <laughs> ถือหน่อยก็มาสร้างหน่อยเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะเพิ่นเกี่ยวมาบ่เป็นหยังงวดปัญญาก็เจ้าถืออยู่สามแปดแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่ากะเพิ่นก็เอาไปใส่นี่ใส่ชีนเป็นก้อนยาเอ้ยว่าซั่นงวดนี้เพิ่นให้เอารหัสซับสองตัวไปก่อนงวดหน้าเพิ่นจังสิให้สามตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
เอาไปซ้ำนี่แหละอย่าโลภหลายเพิ่นว่านี่
ครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยกันได้ได้หน่อยๆนึงก็เอา
เก้กินดาได้มาสองหก
แม่น
สองห้ากับสองหกแล้วนะ
สองหากับสองหก
วันนี้คุณหน้านั่นยาก็มาประทับร่างเล่า
แม่นค่ะ
ก็มาได้สองหาอีก
มาได้สองหาค่ะ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อครับเด้อ
ในมือนั้นหันอยู่ในเฮือนเนี่ยพากันซื้อไว้แล้วกับพี่หมอนเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่นซื้อทั้งลีแล้วก็ซื้อทั้งไต้ค่ะ
ครับ
เรียนโออัน
ไปทั้งไต้ไปทั้งลี
ครับ
จ้าพี่น้อง
ค่ะ
ไม่ฉะนั้นแล้วออกพรรษาแล้ว ลูกหลานสายปูสายยาเฮากะสิบ่บ่มีผ่านเรื่องการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นจัดจวดฟาดยาวเลยค่ะ มักกะจัดเอาเด้อค่ะเด้อบ่มักกะบ่ต้องผ่านค่ะ จัดจวดแล้วค่ะ มันบ่หลายหาง
<laughs> บ่มักก็ห้ามผ่านคือเก่า
ห้ามผ่านคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวงวดนี้สิไปรุ่นเลขบ้านพ่อใหญ่เฮห้าจักสี เอฟ ซี จักสีให้ผู้ขายเฮ็ดอีหยังเฮ็ดได้เบิดคันมาถือเลขค่ะ
เฮ็ดได้ทุกอย่างขอแต่ถูก
เฮ็ดได้ทุกอย่างขอแต่ถูกค่ะ
ค่ะขอให้ออกสองห้ากับสองหกนี่เนาะ
แมนขอให้ออกตัวนี้ นี่ราคากะสิซื้อน้ำกันเบิดสามตัวนี่ค่ะ แต่ว่าไปหาซื้อมันบ่ได้เขาเขาว่ามันเป็นเลขดัง
ครับ
ว่าซั่น
ดังอีกแล้วเนาะ
ดังอีกแล้วว่าซั่นบ่ได้เอามาจากไสละค่ะเอามาจากเฮือนก็บวงสรวงอยู่เฮือนค่ะเปิดเอาทรัพย์
มาเข้ากับเลขยาอีกเนาะ
มาเขากับเลขยาเพิ่นยาเพิ่นมาประทับร่างแล้วก็เพิ่น
ค่ะ ยายาสิยาศรีสุดาจันทร์แม่นบ่
บ่ยายาอีหยังนะ
ยาหยัง ยาหยังมาประทับร่าง
ยามูนีนุพรัตน์ค่ะที่เพิ่นเลื่อยขึ้นมานะคะ
อ่าย่ามุนีนพรัตน์
จ้ะเอาเพิ่นให้สองหาคือกัน
ค่ะ
คือที่เพิ่นเพิ่นขึ้นมาบอกคือเพิ่นยาโมนีนุพรัตน์นี่งวดบางแล้วเนี่ยเพิ่นมาบอกสามแปดเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นสิมาบอกสองหาเพิ่นว่า
ย่า สองห้า
เพื่ออยากให้ศาลาทั้งวัดนี่แล้วเพิ่นว่า
เจ๊คะยับไปโคเขาโฮมได้ปะค่ะ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ย
นะคะนะ
คอยเป็นห่วง
เบาๆเต้
คอยเป็นห่วงข่อยดิเดี๋ยวนี้ไปตากแดด
ข่อยฮ้อน
แม่นค่ะ
อืม
ค่ะเอาในใน
สามตัวเลขอะไรวะสั่น
เดี๋ยวนะคะรอรอแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ
สองสองหกกับ สองสองหกกับสามสามหกนะครับ
ย่ามุนีนพรัตน์
จ้า
ก็ได้สองห้าเทือกกัน
ได้สองหาคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเลขอุบ้านเลขที่ข่อยบ่ได้เขียนเนาะ
หืม
เขียนบ้านเลขที่เขาแน่
เอาเขียน
เอาสองสี่แปด
บ้านเลขที่เจ๊จินดาเนาะ
เพื่อมันจะเป็นโชคนะเจ๊
แมนค่ะเพราะว่าบวงสรวงบ่เคยอ่านบวงสรวงในเฮือนจักเทียเนาะ
จ้ะ
ครั้งแรกบอกเจ๊
ครั้งแรกไม่เช่นนั้นกะบ้านเลขที่บ้านกับบ่ให้พลาดกับพี่น้องมักกะจังแนมเบิงหยิบจับไว้
ตัวใดก่อนบ้านเลขที่
สองสี่แปด
สองสี่แปด
ค่ะ
ก็สองสี่ก็เกือบสองห้าสองหกเนาะ
เอา
ใกล้ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกัน
จ้าอันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เลขทูบมือบวงสรวงเนาะค่ะสองสองหกเนาะค่ะอันนี้เลขอ่าวันออกพรรษาเนาะค่ะเนาะเลขทูบวันออกพรรษาค่ะ
ค่ะ
บาทนี้แล้วจุดประทัดแล้วเด็กหน่อยสองคนมันเกิดวันที่เสาหากับเสาหกมันแลนไปเอาไม้ประทัดอะค่ะแล้วประทัดใหม่เขาทั้งเสือ
อ๋อ
เขาเกิดวันที่นี้ก็เลยพากันซื้อไว้แล้วฝันดีกับพี่น้อง
ค่ะ
ฝันว่าได้เกี่ยวเขาเบิดทงอันเหลืองอลามไปเบิดเนาะค่ะเนาะได้ตำบะคุงพร้อมค่ะ
หันมาตรงกล้องนี่นะเกะ
บ้านนี้แล้ว ฮะ
หันมาตรงกล้องนี่นะ
เออ
อย่าเอียง
อันนี้บ้านเลขที่ของเจจินดาเนาะค่ะบัดนี้ยาบุนี่เพิ่นมองคลิประทึกจำได้ปะค่ะคลิประทึกของ
ครับ
จำได้จ้ะ
อ่า บุญพลาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะคงสิจำกันได้เนาะค่ะคลิประทึกของบุญพลาเนาะค่ะแม่ยาโมนี่เพิ่นขึ้นมาในเนื้อรางอันของน้องลิ้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้มาเขียนให้สามแปดเนาะค่ะ
เกจินดาเห็นผู้เดียว
แมนเห็นผู้เดียวแต่ทุกคนสิบอกว่าสี่เก้าเก้ากับเก้าแปดแต่ยาให้มาบอกทุกคนว่าเป็นสามแปดถ้าผู้ใดบ่ซื้อสามแปดแม่นเสียทรัพย์ค่ะพี่น้องในมือนี้แล้วกับยามุนิน ญาเพิ่นก็ขึ้นมาประทับร่างผู้นี้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่เพิ่นเมื่อว่าใดในมือนี้ค่ะ เพิ่นสิพาเลื่อยลงน้ำคือเก่า <laughs> แต่เจจินดาเป็นคนขัดขวางไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าที่ตนเพิ่นเพิ่นได้มาวัดครั้งแรกเนาะ
ครับ
แมน เพิ่นได้มาวัดครั้งแรกงาน เพิ่นเลื่อยลงน้ำเพิ่นว่าเพิ่นดึงมาวัดนี้มาโดนแล้วก็บ่มาจักเทียเพิ่นว่า
ค่ะ
อันนะคะ เพิ่นก็เลยมาเขียนให้นะคะสองหาตัวเดียวค่ะ เพิ่นบอกว่ายังสั้น
อืม เม็ดเดียวเลยเนาะ
เม็ดเดียวค่ะสองหาพี่น้องจำได้บ่
ครับ
สามแปดแมน
อืม
นั่นนะคะเพิ่นเขียนให้สองหาตัวเดียวขอสามตัวเพิ่นบ่ให้ เพิ่นมาเริ่มบอกว่า อย่าโลภเพิ่นว่าเอาไปซ้ำนี่ก่อนเพิ่น <laughs>
จ้า
ก็เลยเด็ดยอมรับเอาค่ะเจ้าหญ้าเจ้าขาเพิ่นเนาะ
ครับ
กันผู้ใด นี่แหละค่ะเพิ่นเขียนให้ตัวเดียวเม็ดเดียวก็มาตรงกันค่ะ นี่นะคะ
เลขตรงกันเนาะ
แม่นเม็ดเดียวนะคะ
งวดที่ผ่านมายา ยาโมนี่ที่
ให้สามแปดยาโมนี่ค่ะ
ยาโมนี่เขียนให้สามแปด เลขออกสามแปดนะครับ
สามแปดค่ะ
งวดนี้มาเขียนให้สองห้า
สองหาเพิ่นเลื่อยลงเลยค่ะ
ครับ
โอ้งานสิเลื่อยลงน้ำเลย
แม่น สีเลื่อยลงน้ำเลยค่ะ
ค่ะ
ทางเพิ่นขึ้นเพิ่นลงทางเพิ่นหาบทรัพย์มาเพิ่นว่าโอ้ยยาเอ๋ยถ้ายาหาบทรัพย์มาหาลูกหาหลานกะลูกก็ขอนี้ เพิ่นก็เลยให้แค่นี้ล่ะค่ะมึงอย่าเอาหลายเพิ่นว่า
ชอบก็จัด
เพราะว่า
ค่ะ
ไม่ชอบก็จัดเนาะค่ะ
จ้ะ
แม่นยังได้ก็ต้องจัดเพราะว่าสามแปดงวดก่อนนี่ตรงตรง
เม็ดเดียว
งวดนี้สองห้า
แม่นเม็ดเดียว
เม็ดเดียวพี่น้องเอา
แม่น
เม็ดเดียวเด้อค่ะ
อ้าว อันนี้คือ เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า แอดแอดทั้งหลายหรือว่า เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะให้พิจารณาเบิง ว่ามันถือเลขเจ้าของมักบอ
ครับ
แต่ว่าบ่ บ่บ่ถือเจ้าของมักกะซื้อคือเก่าค่ะเพราะว่าญาเฮาให้แล้วเม็ดเดียวค่ะ
ครับ เม็ดเดียวนะครับ
จ้า
เม็ดเดียว
ค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะเอารวยๆรวยๆนะคะออกพรรษาออกพรรษาแล้วก็ให้ได้โชคได้ทรัพย์เบิดสุกูสุคนเบิด ทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
จ้าสาธุลำลำรวยๆนะ
สาธุ
สาธุคร
สาธุค่ะ
คะเนาะ
สวั
ับ
เอา
สดีค่ะ
สาธุค่ะ
เฮงๆปังๆค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณเจ๊
เจ๊จินดา
ขอบคุณเจ๊
จินดาค่ะ
จ้าค่ะ
จินดาแล้วก็
แล้ว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณน้านะครับคุณน้าจาก
ก็ คุณน้าที่จากหนองหาน
ล่างยา
จากหนองหานนะครับที่
เนาะค่ะ
ค่ะ
เรา ยามมาประทับร่างก็ได้สองหาตรงๆนะครับ
แม่นค่ะ
ให้โชคให้หมาน้ำกันเด้อนะครับ
อาสาธุค่ะ
สาธ
สาธุค่ะ
ค่ะรวยๆนะคะ
ุครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆ
แม่น